กลับมาพบกับโจ้SoCook อี พี นี้จะพากันไปดูวิธีการทำโกโก้ไข่มุกคีโต หากใครที่ชื่นชอบเครื่องดื่มและการทานไข่มุกต้องไม่พลาด อี พี นี้ไปดูกันทำยังไง ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของโกโก้ไข่มุกคีโตนะครับ อันดับแรกเลยจะเป็นบุกนะครับคีโต ตามด้วยน้ำตาลอีโคครับผม แล้วก็มีนมอัลมอนด์แบบไม่หวานนะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นในส่วนของโกโก้ แล้วก็แก้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกัน โกโก้ไข่มุกคีโตครับผม ใส่ลงไปหนึ่งช้อน อ่า ต่อมานะผม ด้วยน้ำร้อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราละลายน้ำร้อนกับโกโก้นะครับ ก็เติมความหวานด้วยน้ำตาลอีโค ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับ หนึ่งหรือสองซองก็ได้ ครับ ต่อมาก็คือจะเอาตักไข่มุกใส่ลงไปในแก้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยต่อมานะครับก็ใส่น้ำแข็งเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะเราก็ทำน้ำแข็งกินเองขั้นตอนต่อมานะครับก็ใส่นมพิสตาชิโอครับผมแบบไม่หวานลงไปนะครับหลังจากที่เราใส่นมพิสตาชิโอนะครับแล้วก็ top ด้วยโกโก้เข้มข้นครับ
Yummy.